โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม อ่า HeKoDi นะครับ <laughs> ในชื่อช่อง ก็นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม rov นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมโอ้ผมจะมาเล่นอ่าตัวที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ เอ้ยก็เคยเล่นหรือเปล่าแต่ก็ไม่เคยเล่นแบบหัวขนาดนั้นนะก็ ปกตินะครับ จากคลิปที่ผมเล่นเรียวมาคลิป ก่อนนะครับ ก็ผมจะบอกผมบอกว่าผมจะเล่น อ่า Zata หรือว่าไก่บินได้นั่นเองนะแต่ว่าผมไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยู่ใน อ่าอะไรนะ ของ ทดลองฮีโร่นะครับ เออนั่นแหละ ก็นะครับ <laughs> ก็นะครับ อ่า ผมจะ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นลีน่าแทนแล้วกันนะครับ ก็ ทุกคนอย่าเพิ่งผิดหวังกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไปครับผม ก็เอาเน็ตช้าซะงั้น <laughs> โอเค ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็เลิกช้าไปนิดนึงนะฮะ อ่ะ วันนี้นะฮะ ก็มีแขกรับเชิญที่มีอ่ะใครเชิญมาวะเนี่ย ก็มีแขกรับเชิญที่ อ่ะ เดี๋ยว ก็มีแขกรับเชิญ อ่า ที่มีชื่อว่า S L O C V K O นะครับ ซึ่ง โอเค เราจะเชิญเข้ามาเล่นดูนะฮะ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ ก็ อ่า ผมจะไม่บอกชื่อจริงเขาแล้วกันนะฮะ โอเคนะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ไป ผมอยากบอกไว้เลยว่ารหัสนี้เป็นรหัสที่ผมเช่ามาเท่านั้นนะฮะ เช่ามาเท่านั้น <laughs> แค่ล้อเล่นนะฮะ อาจจริงผมไม่มีนะ หาเช่าไปเรื่อย โอเคนะลีน่าเราอยู่ตรงนี้ อ่า ไปครับ แอลเลน ฉี ยอน อ๋อ พี่แกเราเล่นยอน อ่า มี ด้านบนครับผม ต้องเลือกตัว ตัวอะไร ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะ ก็ผมอัดอยู่ที่ด้านนอกบ้านนะ เลิกก็เลิกกับแม่ โอเคครับผมเลขอยู่ที่โอเมนนะฮะ แทงพอสมควร แทงได้พอสมควร โอเค เดี๋ยวเราขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคไป โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เริ่มกันเลยนะฮะ อ้าวอ้าว
นี่จะมีขายมาข่าวไปก่อน
เอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ อะอะไรดีเปิด skill หนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าจะพากอะไรนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คลิกซี่เริ่มแรกมาก็โดนเลยเหรอ โอ้ไปไหนแล้วพี่ โอ้ดูจาก skin ก็รู้นะว่าเขาน่าจะเล่นเซียนพอสมควรนะครับ ก็ดูจากหน้าต่างตอนที่ดาวน์โหลดก็ โลตันนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะโลตัน แบบฝีมือหรือว่าแบบ อะไรนะฮะซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นแบบฝีมือนะฮะ ปั๊บโอ้โหแม่ง โดนยากจังวะ เฮ้ย จะว่านะตอนนี้จะแพ้นะ โอ้ย ชิ้นแรกผมจะออกเป็นของอ่า ของชิ้นเล็กนะฮะไม่ได้ออกของชิ้นใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้ตามเซตเขานะ โอเค เปลี่ยนที่ย้ายใหม่แบบหนึ่ง คิกซี่คิกซี่แม่นมากคิกซี่แม่นมาก แม่นอยากจะจับวางเลยแหละ ต้องเล่นดีๆแล้วต้องเล่นดีๆแล้ว อย่าคิกซี่อย่า
ตัวป่าเป็นบัตใช่ไหม
ใช่ตัวป่าเขาเป็นบัต
ออกดาบฟาร์มเล็กซะ ไม่หลวงยอนคู่นี้หรอก ออกของตันนี่แหละ เก่งไปสักห้าวเกิน
เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างนะแป๊บนึงครับผม โอเลนบนก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย แต่แก่ เลนล่าง เลนล่างโดนลุม หรือเปล่าวะผมแค่จะมา ลากคิวนั่นแหละพี่แม่งเอ้ย พูดหยาบก็ขออภัยนะฮะ
นี่จากรัดไม่ได้
<laughs> ทำไมทำเมื่อกี้วิวสี่แล้วก็ ผมน่าจะได้ผมน่าจะได้ไปแล้ว
ตีดาวมังกร
เอามังกรไปเลยเริ่มได้เลย ใครมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับ
สองคนนี้ต้องขึ้นสองคนนี้ต้องขึ้นหน้าปกโอ้โห
ใครมีอะไรที่เกี่ยวก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับลีน่าหรือว่าเทคการในการเล่นนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ถอยก่อนเลยเล่น อืมไม่ได้โอ้โห
เออ ถ้าไม่ตายพี่ถ้าไม่ตายจะยังคิวแล้วท่านก็ช่วย
ไม่ได้ โอ้บ้าไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ damage ผมล้วนๆ ไอแลนแค่ล็อกขาไว้เท่านั้นโอ้โห น่าเสียดายครับ
ไม่เป็นไรครับป่าได้คือดีครับ
อืม เออป่าได้ก็ดีอยู่
ไม่ได้เสียใจมันเป็นแค่เมจไม่ต้องเกิด
เฮ้ยผมผม ผมผมอยากได้ผมอยากได้คิว
มันเป็นแค่เมจอย่ามารีอาจอยากได้คิวเยอะ ป่าต้องเกิดก่อน ตามมาคือแครี่
ไม่ให้เกียรติตัวเองไปแล้ว
ใช่
อย่านะลี่นะเอ้ยอย่านะคิกซี่อย่านะ อย่ายกผมขึ้นอ่ะ ผมไม่อยากไปเกลียดขนาดนั้นนะ
ตายตายแฟนอะล้วงดิ
ปับ
ตายแล้ว
ปับโอ๊ยโดนโดนโดนบาสกิลอืมตายไปแล้ว
ใครเลือดน้อยอย่ามายืนใกล้ตูนะ ถ้าไม่อยากตายบัด โอเค
คิกซี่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 ไป เอาแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไป ไม่สู้หรอกกูไม่สู้มึงหรอก
เป็นบนแตกสลับสลับ
เดี๋ยวขอปิดแป๊บ เขากำลังวิ่งมาครับ ขึ้นไปเลยยังขึ้นไปเลยเขาวิ่งมาละ
อันนี้โดนดึงตาย
เอออลิกูอลิกูอลิกู แตกไปที่เรียบร้อย
ตายไปเลย
เขาถูกขัดจังหวะ เวลาที่เขากำลังจะไปการเลนล่างนะครับ อืม เออ โอ้ย เออคิกซี่ก็แม่นเกิน ถ้าไม่ติดว่าผมมีเกิดโอ้รองเท้าเนี่ย ฟูสลาวเลยใช่ไหม ผมไม่มีรองเท้านี่คือเรียบร้อย หลบไม่ทัน คิกซี่แม่นอย่างกระจับวางจริง กำลังไปแล้วลูกแม่ ลูกแม่ เทนเทนกำลังไปแล้ว ข้ากำลังไปแล้วเทน ช่วยด้วย เอาไว้เอาฮิวเอาฮิวไปซะ เอากู กูได้ไปใช้ โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วไปแล้วกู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 ไปแล้ว
ไอ้บัสสับแทงไอ้สัตว์เอ้ยไม่ตายหรอก เกมก็จะตาย
โป๊ะ
บัสสับโดนแทงไอ้สัตว์แครี่
สวยงาม
เทนมันออกอะไรอ่ะโอ้โหมันออกเกาะมาก่อนเลย
เอากูเปิดกูเปิดตีทำไม What the fuck งงกับตัวเองนะเนี่ย งงจริงเลยบางทีก็เปิดตีโดยไม่ไร้เหตุผลนะ อย่านะโดนแค่นัดเดียวแตกนะ ขอโทษ
กลับบ้านไปแล้วอยู่หรอก
อ่าชัดดาวครับผมเรียบร้อย
เรียบร้อยแตก ทำงานหน้าที่ทำ ตามหน้าที่ต่อไป
โอเคครับต่อไปก็เลนกลางฮะ ปั๊บ คิกซี่โดนไปคิกซี่โดนไป
จะตายแล้วกู ไม่สนครับตีป้อม
เราใจเย็นจอน
แตกเรียบร้อย
นี่นี่นี่เลือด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 เย็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ผมไม่เคยรู้จักคนในนามที่เลือดเย็นขนาดนั้นเลยนะปกติคุณได้ช่วยแท้งนะแต่ที่คุณเล่น carry
ช่วย
กูรู้มึงล่อมีนา ว่าแล้ว ไม่แดกกูหรอกอืม
มันเข้าใกล้ป้อมผมล็อก
ไม่ได้แดกกูหรอก
มันเข้าใกล้ผมล็อกป้อมอะเคลียร์คลิปแตกก่อนก็เข้าป้อม เอาเลนเข้าไปเล่นเล่นหน่อย ให้มันรอด
เขาเลยเขาเลยไม่ได้วะ
กลัวบัตเข้าข้างพุ่มหญ้าแต่ไอริไอริอยู่ในพุ่มหญ้านะไม่น่าจะเป็นไร
เดี๋ยวขอขอเช็คขอเช็คให้ชัวร์ขอเช็คว่าแล้วอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น ไป ไม่ออกไปโดนนะ มันล่ออีกแล้ววะ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้ล่อ ผมไม่ใช่คนที่จะทำผมไม่ใช่คนที่เชื่อคนคนง่ายขนาดนั้น นะครับ โป๊ะหาย ปุ๊บ โดนไปมึงอุ้ยไม่โดนไม่ตายเฉยไม่ตายเฉย
แหมคิกซี่นี่กลับบ้านเหรอ
โดนฟิลซันงั้นเหรอ
อยากให้พี่ผมส่งกลับบ้านไหม
โอ้ยย้อนแบกจริงว่ะตอนนี้ จะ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 ปุ๊บ นี่น่าจะเป็นตัวเล่นง่ายนะถ้าถ้าถ้า
อยากให้ผมส่งกลับบ้านไหมล่ะบาส
ถ้าถ้าทีมมันดีอะก็เล่นง่ายนะ ใช้ร่างจิ้งจอกดันเรื่อยๆเลย ไม่ไหวแล้ววะ ปึ๊บเฮ้ยไม่โดนแม่ม เฉยว่าจะรับได้วะ เมื่อกี้ใกล้ได้อยู่แล้วอะ ฝึกล้วงกับคลิปแล้วกันฮะ ไปแล้ว โอ้ยจะจะจะลุมฆ่าผมเลยเหรอ อยากจะชัตดาวผมขนาดนั้นเลยใช่นะ ไม่ <laughs> จะชัตดาวอะไรกูว่าคุณมีแค่สองคิวเนี่ย ให้ตายสิ
แทงไม่ไปด้วยไม่กล้าดันป้อม
ตัวติดแท้งเลยตัวติดแท้งเลยตอนเนี้ย แต่แท้งแท้งแท้งอย่าห้ามไปนะ แครี่เขาก็ไม่อยู่กับคุณนะ จริง คิกซี่ว่ะ
ตัวถึกเยอะไปปะเนี่ย
ปั๊บ โดนโดนโดน ไปแล้วเหี้ยแม่งเจ็บเจ็บเจ็บมาก ต่อข้างนอกก่อนต่อข้างนอกก่อนต่อข้างนอกก่อน
กูพักคิวให้กูดิ
ไม่ได้วอตคิวหรอกจริง
โอ้ ว่าเช่
ผมบอกไว้เลยไม่ได้วอตคิวไม่ได้วอตคิวโอ้โห อย่าไม่กล้านะอย่าไม่กล้านะ ถ้าไม่กล้านี่กูร้องนะ เพตาคิวเรียบร้อย
มีแต่
เราคาบยอมแพ้ป่ะ
ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เลย
โอ้ยโอเคถือว่าโอเคครับถือว่าตอนนี้ ถือว่ายังโอเค เหมือนตาเรียวมากที่แล้วที่ผมยังไม่ตายก็คิว เอ้ยคือ ก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลยนะฮะก็ โอเค ใครที่อยากให้ผมทำอะไรผมจะเออก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับก็สำหรับปราสาทที่ อ่าผมจำชื่อไม่ได้วะก็สำหรับปราสาทนะครับก็รอไปก่อนแล้วกันนะฮะผมเล่นผมเล่นซีซั่นนี้ให้จบก่อนนะฮะซึ่งที่ผมพูดว่าคลิปตอนเรียนมานะผมบอกว่ามันจะมีแค่สอง อี พี นะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะซึ่ง มันมีตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นเป็นร้อยเลยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ มันเยอะขนาดนั้นเลย
ก็มี แจ็คนะครับ แจ็คก็แล้วก็มี อ่าเพต้านะครับแล้วก็ อ่า อะไรนะ อะไรนะลอเรียวเออลอเรียวอิกนิสนะครับ
เยอะ
แล้วก็ อ่า แล้วก็ตัวอะไรวะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ อ่า ตัวไหนวะตัวเนี้ยเขาชื่อว่าอะไรนะ ไอตัวเนี้ย เขาชื่อว่าตัวอะไรวะ
เออจำไม่ได้เหมือนกันตอนนี้
อ่า
ไม่ได้เล่น
อะไรวะจำไม่ได้เนี่ยแหละ นะครับ
จำไม่ได้นี่แหละชื่ออะไร
น่าจะประมาณนั้นไม่รู้ เออก็มีหลายตัวนะฮะที่ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแอรันดอร์อะไรประมาณนี้นะฮะ ที่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ
อารามามิลี่ซุป
เอออารัมเอมิลี่แล้วก็ซุปนะครับ
กินาคิวก็อตแบทแมน
กินาเออคิวก็อต
ฟินิกโค
แบทแมน
โร
ไอฟินิกผมเล่นละ
โมเลน
โมเลนเนี่ย
โอเมก้าคิวเซเนียลมาลอด
โอ้เยอะเยอะ โอ้ อี พี เยอะบอกเลย นะครับ
ลัมเบอร์อลิสแม็ก
ถ้าถ้า ถ้าทุกคนเบื่อเกม อาร์ วี ก็คอมเมนต์เกมที่ทุกคนอยากให้ผมเล่นแล้วกันนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมไปฮะ